สวัสดีค่ะครูฝ้ายนะคะ วันนี้นะครูฝ้ายก็จะอธิบายนะคะเกี่ยวกับ igcse แต่ว่าเป็นส่วนของเนื้อหานะคะ ก็ที่ไม่ยากจนเกินไปนะคะ สามารถเข้าใจได้นะอ่าก็นะคะหัวข้อก็จะเป็น conductor and insulator นะ conductor ใช่ไหมก็แปลว่าตัวนำนะคะ ส่วน insulator ก็แปลว่าฉนวนอ่าแปลว่าฉนวนนะ ทีนี้นะคะเขาก็อธิบายเนาะ batteries and electric current นะคะ แบตเตอรี่ก็คือแบตเตอรี่เนาะ <laughs> ก็คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ แล้วก็ electric current ก็แปลว่ากระแสไฟฟ้านะ electric current อ่าเขาก็อธิบายนะว่า the photograph above show a battery ก็คือภาพในด้านบนเนี่ยนะคะ ก็คือแสดงเป็นรูปที่แสดงแบตเตอรี่เนาะก็คือนะคะ ก็คือรูปนี้อ่าแล้วก็รูปนี้นะ a bulb นะคะ bulb ก็คือหลอดไฟเนาะแล้วก็ a rod นะคะ rod แปลว่าแท่ง แท่งของ graphite นะคะ graphite ก็คืออะไรไส้ดินสอนะ บางทีก็เรียก graphite graphite ก็ได้ ก็มันก็คือไส้ดินสอนะที่เรารู้จักกัน ซึ่งมันเป็นคาร์บอนที่สามารถนำไฟฟ้าได้เนาะ Join or connected to each other by copper wire ก็คืออะไร ต่อกันนะคะ join ก็คือต่อนะ เชื่อมต่อด้วยกันนะคะ ซึ่งเขาจะเชื่อมต่อกันและกันเนาะ each other by copper wire ก็คือต่อโดยใช้ลวด copper นะ wire ก็คือลวดนะคะ copper ก็คือทองแดงเนาะ ต่อด้วยการใช้นะคะลวดทองแดงนั่นเองอ่าเขาก็อธิบายเพิ่มเนาะเขาก็พูดว่า graphite is a form of carbon graphite ก็คือรูปแบบหนึ่งของคาร์บอนนะคะ This arrangement is called an electric circuit การจัดเรียงแบบเนี้ย arrangement แปลว่าการจัดเรียงเนาะ arrangement เนี่ยจะใช้กับแบบว่า ก็คืออนุภาคก็ได้นะ เหมือนอะไรอย่างเงี้ยที่มีการจัดเรียงก็จะพูดว่า arrangement ก็ได้นะคะ This arrangement is called an electric circuit ก็คือการจัดเรียงแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการจัดเรียงนะแบบวงจร วงจรไฟฟ้านะคะ วงจรไฟฟ้าเนาะอ่า the bulb is lit lit ก็คือ light นะคะ เป็นกริยาของ light ที่แปลว่าแสงนั่นเอง ก็คือว่าถ้าเกิดหลอดไฟเนี่ยมันสว่างนะ This show that electricity must be flowing in the circuit ถ้าหลอดไฟสว่างก็แปลว่ามีกระแสนะคะ มีกระแสเนี่ยไหลอยู่ในวงจรนะอ่า Electricity is a stream of electron. ไฟฟ้าเนี่ยก็คือ stream ก็คือกระแสนะคะ กระแสของอิเล็กตรอน เห็นไหมไฟฟ้าคือกระแสของอิเล็กตรอน บางทีเราก็อาจจะ รู้สึกว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวอะไรกับอิเล็กตรอนนะ จริงๆแล้วไฟฟ้าเนี่ยนะคะจะเกิดขึ้นได้เนาะ จะมีองค์ประกอบอยู่ สอง อย่างก็คือ หนึ่ง มีประจุ สอง ก็คือประจุเนี่ยสามารถที่จะ move ได้หรือว่าเคลื่อนที่ได้ ก็จะมีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้น โอเคไหมนะ เพราะฉะนั้นมันก็เกี่ยวกับอิเล็กตรอนนะ เพราะอิเล็กตรอนมันมีประจุนะคะ ลบ <laughs> ใช่ไหม The diagram show how how the electron move through the circuit เขาก็บอกว่าภาพนะคะก็จะแสดงนะว่าอิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านผ่านวงจรอย่างไรนะ ภาพก็จะหมายถึงภาพนี้เห็นไหมคะ ก็คือ electron flow นะ ก็คือ negative terminal แล้วก็ flow to positive terminal ใช่ไหมปกติเราก็จะได้ยินคำว่า terminal แบบแปลว่าปลายใช่ไหม ถ้าเกิดในชีวะก็จะเหมือนแบบปลายข้างใดข้างหนึ่งอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าเป็นในไฟฟ้าเนี่ย ก็คือในบทเนี้ย terminal แปลว่าขั้วได้เลยนะ ขั้วบวกขั้วลบอะที่เป็นในแบบแบตเตอรี่เหมือนถ่านไฟฉายของเราอะไรเงี้ย เวลาที่มันแบบมีเอ้ยบวกลบอะไรแบบเนี้ย ก็คือ terminal เป็นแบบนั้นเข้าใจไหมก็คือเหมือนกับว่ามันขั้วบวกขั้วลบได้เลย ไม่จำเป็นจะต้อง คือไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าเป็นแบบปลายอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแปลว่าขั้วลบก็ได้นะ แบบขั้วลบก็คือ negative terminal ขั้วบวกก็คือ positive terminal เนาะโอเคไหมอ่ะทีนี้เขาก็บอกว่าอ่าไหลยังไงนะ ก็คืออิเล็กตรอนเนี่ยก็จะไหลจากลบไปบวกนะคะ แต่ว่ากระแสเนี่ยจะไหลจากบวกไปลบเนาะ ก็คือคนละทิศทางนะคะ ไม่ใช่ว่าทิศทางเดียวกันเนาะ ก็คือจริงๆเนี่ยกระแสไฟฟ้าเนี่ยเขาก็เกิดจากการเคลื่อนที่ของประจุนะทั้งบวกและลบนั่นแหละนะคะ ก็คือเหมือนแบบอิเล็กตรอนเกิดการเคลื่อนที่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นนะ แต่ว่าก็คือตัวกระแสค่ะเขาก็จะไหลจากนะขั้วบวกไปขั้วลบนึกออกไหมมันจะตรงข้ามกันนะคะ กับกระแสของอิเล็กตรอนนะ ทีนี้เขาก็บอกว่า the diagram อ่านไปแล้ว <laughs> the battery act นะคะ the battery act up like a electron pump นะ ก็คือแบตเตอรี่เนี่ยก็จะทำหน้าที่นะ เหมือนกับตัวปั๊มอิเล็กตรอนเลยนะคะ ก็คือเหมือนทำให้อิเล็กตรอนมันออกมาใช่ไหมก็คือเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้านั่นแหละพูดง่ายๆนะเป็นอ่าปั๊มอิเล็กตรอน Electron leave it through the negative terminal. They travel to through the wire ก็คือ อิเล็กตรอนเนี่ยมันจะออกจากขั้วลบนะคะ ซึ่งมันจะผ่านนะ travel ก็คือท่องเที่ยวใช่ไหม ในที่นี้ก็คือเคลื่อนที่ผ่านนะคะ ไปยังลวดนะ แล้วก็ bulb ก็คือหลอดไฟนะคะ and a rod ก็คือแท่งนะ ซึ่งแท่งนี้ก็คือกราไฟต์นะคะ and um, enter the battery again through the positive terminal แล้วก็จะไหลนะคะ กลับเข้าไปที่แบตเตอรี่โดยผ่านขั้วบวกเนาะ เขาก็บอกว่า when the electron stream through the fine wire in the bulb ก็คือถ้าเกิดนะคะ the electron นะกระแสอิเล็กตรอนเนี่ยนะมันผ่านนะลวดนะคะไปที่หลอดไฟนะ they cause to heat up ซึ่งมันจะทำให้เกิดความร้อนเกิดขึ้นนะคะ It get white hot and give out light มันก็จะทำให้เกิดแสงสว่างนะเกิดขึ้นนะคะ เหมือนทำให้เกิดความร้อนแล้วก็หลอดไฟมันก็จะสว่างขึ้น อ่ะทีนี้เขาก็บอกว่า conductor and insulator in the circuit above หลังจากที่เราได้ดูนะคะ หลอดไฟในด้านบนแล้วเนี่ย the graphite and copper wire allow electricity to pass through ก็คือกราไฟต์แล้วก็ copper เนี่ยนะคะ มันจะอนุญาตเนาะให้กระแสเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่ผ่านได้ so they are called conductor เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะเรียกเขาว่า conductor หรือว่าตัวนำไฟฟ้า ดังนั้นพูดง่ายๆก็คืออะไร conductor ก็แปลภาษาไทยก็คือแปลว่าตัวนำนะคะ ก็คือวัตถุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้นั่นเองนะ But if you connect a piece of plastic or ceramic into the circuit แต่ถ้าเราเนี่ยต่อนะพลาสติกนะคะ หรือว่าต่อเซรามิกนะเซรามิกไปที่หลอดไฟนะคะ ไปที่วงจร The bulb will not light หลอดไฟมันก็จะไม่สว่างนะ Plastic and ceramic do not let electricity pass through them ก็พลาสติกแล้วก็เซรามิกเนี่ยมันจะไม่ยอมให้กระแสผ่านนะคะ They are non-conductor or insulator ก็คือเขาเนี่ยไม่ใช่ตัวนำเนาะ non-conductor ก็คือไม่นำนะคะ หรือว่าเป็น insulator ก็ได้ insulator ก็คือแปลว่าฉนวนนะ ภาษาไทยก็จะเรียกว่าฉนวนนะคะ อืม โอเคนะ อ่า ต่อมา Testing substance to see if they connect เขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูซิว่าทดสอบซิว่า เออเหมือนกับ sorry ค่ะ if they conduct ก็คือเหมือนแบบ <laughs> สายตาสั้น <laughs> มองไม่เห็น นะคะ Testing substance to see if they conduct ก็คือแบบว่า เขาก็บอกว่าเนี่ยเราจะมาตรวจสอบว่า แบบเขานำไฟฟ้าได้ยังไงนะคะ they conduct เนาะอืม You can test any substance to see if it's conduct เขาก็บอกว่าเราเนี่ยจะตรวจสอบนะคะสารเพื่อที่จะดูว่าเขานำไฟฟ้าได้หรือเปล่านะ By connected it into circuit like one on page for example เขาก็บอกว่าเนี่ยก็ยกตัวอย่างก็ดูเนี่ยนะ ว่านะคะเขาทำยังไงเนาะ อันแรกก็จะใช้ tin นะคะ อย่าง tin เนี่ยก็คือดีบุกเนาะอ่าเขาบอกว่า A strip of tin is connected into the circuit in a plate of graphite rod the bulb light ถ้าเราต่อ tin เข้าไปคือต่อดีบุกนะคะ เข้าไปใช่ไหมดีบุกเนี่ยก็เป็นโลหะนะ เข้าไปที่ขั้วของแท่งของกราไฟต์เนี่ยหลอดไฟมันก็จะเกิดความสว่างนะคะ เกิดขึ้นเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราต่อเอทานอลนะคะ ลงไปเนาะก็ทำแบบเดียวกันกับ tin นะคะ แต่ว่าหลอดไฟเนี่ยมันก็จะไม่สว่าง แล้วถ้าเราต่อ lead bromide นะนะคะ หลอดไฟเนี่ยมันก็จะสว่างเหมือนกันนะ ซึ่งเขาก็จะบอกว่า it um, does not conduct when it's solid เราเราก็จะไม่ได้เอา lead bromide เนี่ยไปต่อเวลาที่เขาเป็น solid นะคะ but if you melt it it conduct and give out of a shocking brown vapor ก็คือแต่ว่าถ้าเราอะเหมือนแบบทำให้เขาเป็นของเหลวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะทำให้หลอดไฟเนี่ยสว่างได้เนาะ ซึ่ง melt ก็คือเอาเขาไปหลอมเหลวนะนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยหลอดไฟเนี่ยก็จะมีความแบบสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็มันก็จะให้ไอสีน้ำตาลนะที่ค่อนข้างเข้มเนาะ shocking brown vapor นะคะ มันก็ให้ไอเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย นะ ต่อมานะคะ the result these are the result <clears throat> from the range of test นะเขาก็มาดูกันนะคะ ก็มาอธิบายเนาะว่าเออเนี่ยจากการทดสอบข้างบนที่เราบอกว่าถ้าเราใช้นะคะ tin แล้วหลอดสว่างใช้เอทานอลแล้วหลอดไม่สว่างนะ หรือว่าใช้ lead bromide ที่เป็นหลอมเหลวนะคะ ก็จะสว่าง เขาก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเราจะสรุปว่าเป็นสารประเภทไหนนะ เขาก็บอกว่า The only solid เข้ม The only solid that conduct are the metal and graphite นะคะ เขาก็บอกว่า ของแข็งที่สามารถนำไฟฟ้าได้เนาะก็คือ metal ก็คือโลหะ และกราไฟต์ก็คือไส้ดินสอนะคะ ก็คือกราไฟต์เนาะ เท่านั้น แปลว่าของแข็งที่จะสามารถนำไฟฟ้าได้มีแค่สองอย่าง คือ หนึ่ง โลหะ แล้ว สอง ก็คือกราไฟต์นึกออกไหม ซึ่งนะคะ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ โดยปกตินะ อนุภาคของของแข็งอะค่ะ เขาจะ มีความแน่นชิดติดกันเนาะ ซึ่งครูฝ้ายอ่ะก็เคยอธิบายไปแล้วว่า ถ้าเขาจะนำไฟฟ้าได้ มันจะต้องมีองค์ประกอบสองอย่าง คือ หนึ่ง ไหลได้ และ สอง คือมีประจุ อย่างโลหะเนี่ย มันมีประจุ แล้วประจุมันก็ไหลได้นะคะ เพราะว่าโลหะเนี่ยเขาจะมีสมบัติในการให้อิเล็กตรอน คือแบบชอบอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราทำข้อสอบเยอะๆนะ มันจะมีข้อสอบที่แบบถามว่า โลหะ ใครเป็นโลหะมากกว่าใครอะไรประมาณนี้ ทั้งๆที่มันก็เป็นโลหะเหมือนกัน อย่างเช่นโซเดียมกับโพแทสเซียมใครเป็นโลหะมากกว่ากัน ทั้งๆที่ ก็เป็นโลหะทั้งคู่เลย <laughs> ใช่ไหมเออถ้าเอาโซเดียมเทียบกับฟลูออรีนเนี่ยโอ้จะตอบแบบไม่คิดเลย แต่ถ้าเป็นแบบโซเดียมกับโพแทสเซียมเนี่ยแล้วก็ถามว่าใครเป็นโลหะมากกว่ากันอ่ะอันนี้มันก็ต้องคิดเยอะใช่ไหมว่าเออแล้วเราจะพูดว่ายังไงใช่ไหมคะ ซึ่งอันเนี้ยครูก็จะอธิบายนะว่า โพแทสเซียมเนี่ยจะเป็นโลหะมากกว่า เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะให้อิเล็กตรอนได้ดีกว่า ดังนั้นน่ะแปลว่าถ้าใครที่จะเป็นโลหะที่ศักยภาพ <laughs> ประสิทธิภาพ ดีนะคะ เออ ก็คือ เขาจะต้องให้อิเล็กตรอนได้ดี เข้าใจไหม ดังนั้นน่ะโลหะค่ะ มันจะให้อิเล็กตรอนจนเกิดโครงสร้างที่เราเรียกว่า อิเล็กตรอน Sea Model เลย ก็คือ Sea เนี่ยเป็น S E A นะ คือ Sea ที่แปลว่าทะเล ก็คือแบบ ทะเลอิเล็กตรอนเลย <laughs> เข้าใจใช่ไหม เหมือนกับให้จนอิเล็กตรอนแบบหลุดมองข้างบนเห็นแบบเหมือนทะเลเลยอะเพราะนั้นนะคะ โอ้โห วิ่งได้เยอะมากนะ ส่วนกราไฟต์เนี่ย ก็คือปกติอะคาร์บอนอะมันจะมีสี่แขนนะคะ แล้วคาร์บอนอะเขาจะเป็นธาตุที่เวลาเกิดปฏิกิริยาส่วนใหญ่เขาก็จะเกิดครบสี่แขนเสถียร คือไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องประจุอะไรแบบนี้เท่าไหร่เนาะ แต่มีปัญหาในเรื่องโครงสร้างมากกว่า <laughs> นะคะ มีมีความยุ่งยุ่งยากนิดหน่อย แต่ว่าถ้าถามว่าตัวคาร์บอนเองอะเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเรื่องเยอะ <laughs> ในการสร้างพันธะ พูดภาษาง่ายๆ ไม่ค่อยเรื่องเยอะหรอกในการสร้างพันธะ ก็คือบอกว่า ส่วนใหญ่จะพอดีอะไรประมาณนี้ แต่ว่า กราไฟต์อ่ะมันสร้างแล้วอิเล็กตรอนมันเหลือตัวหนึ่งก็คือมันสร้างสามแขน เพราะนั้นเนี่ยอิเล็กตรอนมันก็จะเป็นอิเล็กตรอนอิสระ ซึ่งพอเป็นอิเล็กตรอนอิสระปุ๊บอิเล็กตรอนก็จะแบบ move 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 แล้วก็ทำให้เขาเกิดการ เคลื่อนที่ได้ แล้วก็ทำให้นำไฟฟ้าได้นึกออกไหมซึ่งแบบเพชรอะไรแบบนี้ก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะ นะเขาก็บอกว่า this conduct because of their free electron นะมันนำไฟฟ้าเพราะว่ามันมีแบบอิเล็กตรอนอิสระนะ The electron gets pumped out Of one end of the solid by the battery เขาก็บอกว่าอิเล็กตรอนเนี่ยนะคะมันก็จะถูกแบบปั๊มนะออกมาจากนะคะ ด้านหนึ่งของแบตเตอรี่เนาะขณะที่อิเล็กตรอนที่มากกว่านะคะก็จะไหลไปอีกฝั่งหนึ่งนะก็คือ while the more electron flow in the other end for the same reasons สำหรับเหตุผลเดียวกันนะ Molten metal conduct ก็คือ โลหะที่หลอมเหลวเนี่ยก็นำไฟฟ้าได้เหมือนกัน It is hard to test molten graphite because at room pressure graphite go from solid to gas ก็คือ ของอ่าสรุปเลยก็คือของแข็งเนี่ย metal เนี่ยโลหะเนี่ยก็คือสามารถที่จะนำเอ่อนำไฟฟ้าได้นะทั้งในสภาวะที่เขาเป็น ของเหลวแล้วก็ทั้งในสถานะที่เขาเป็นของแข็งซึ่งถ้าเขาเป็นของเหลวเนี่ย เขาก็จะสามารถนำได้เหมือนกันนะคะซึ่งมันก็ตรงไปตรงมามากเพราะว่าขนาดมันเป็นของแข็งยังนำได้เลย <laughs> ถึงนึกเข้าใจใช่ไหมคือว่า โครงสร้างของโลหะค่ะมันเป็นฟรีอิเล็กตรอนอยู่แล้วมันมีอิเล็กตรอนอิสระเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งเป็นของเหลวก็ยิ่งแบบโอ้โหคราวนี้ไปกันใหญ่เลยคือโปรตอนก็เคลื่อนได้อิเล็กตรอนก็เคลื่อนได้นะอย่างแบบของแข็งเนี่ยคือยังโปรตอนยังเคลื่อนไม่ได้ใช่ไหมอิเล็กตรอนยังแบบอิเล็กตรอนคือไปได้เรื่อยๆนะเคลื่อนได้เป็นทะเลอิเล็กตรอนแต่ว่าถ้าเป็นของเหลวอะก็คือ โปรตอนก็แบบเคลื่อนที่ได้นะแล้วก็นะคะคืออิเล็กตรอนอะเขาก็เคลื่อนที่ได้ซึ่งเข้าใจใช่ไหมว่ามันได้อยู่แล้ว เออซึ่งถ้ามันได้อยู่แล้วอะมันก็คือแบบ ไปกันใหญ่อะคือเขาก็จะสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ดีมากๆเลยนึกออกไหมนะคะอ่ะทีนี้ตัวที่สองเขาก็บอกว่า molecular substance are non-conductor molecular substance นะคะ are non-conductor ก็คือสารโมเลกุลไม่ไม่ใช่ตัวนำเนาะซึ่งถ้าถามว่าสารโมเลกุลคืออะไรใช่ไหมถ้าพูดง่ายๆก็คือ โคเวเลนต์ทั้งหลายทั้งแหล่ <laughs> ก็คือไอสารที่มันเป็นแบบอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยนึกออกไหม นะซึ่ง มันเป็นในรูปของโมเลกุลนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นโมเลกุลส่วนใหญ่ก็คือเป็นสร้างพันธะของโคเวเลนต์ก็คือพูดง่ายๆคือว่า ท่านโคเวเลนต์ <laughs> ทั้งหลายท่านโคเวเลนต์อะไรเงี้ยถ้าพูดง่ายๆก็คือท่านโคเวเลนต์ ทั้งหลายนั่นแหละซึ่งก็คือจะอยู่ในรูปของ molecular นะก็คือเป็นโมเลกุล เขาก็บอกว่า this is because they contain no free electron เพราะว่ามันนะคะไม่มีอิเล็กตรอนอิสระนั่นเองนะ ซึ่งปกติเนี่ยโคเวเลนต์เนี่ยถ้าเกิดเราเรียนโคเวเลนต์เราก็จะรู้อยู่แล้วนะว่าลักษณะการสร้างพันธะของโคเวเลนต์นะคือโคเวเลนต์เนี่ย จะมีลักษณะการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันหรือ we called share electron, right? ใช่ไหม แล้วก็จะเรียกว่าการแบบแชร์อิเล็กตรอนใช่ไหมคะ เอาอิเล็กตรอนมาใช้ร่วมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีประจุที่ชัดเจนนะ หรือพูดง่ายว่าเขาก็ไม่ไม่ได้มีประจุแบบแบบเอ่อไอออนิกอยู่แล้วอะที่แบบเธอเป็นบวก ฉันเป็นลบ ฉันเป็นลบ เธอเป็นบวก คือมันไม่เขาไม่ได้เป็นแบบนั้นอยู่แล้วนึกออกใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็นโคเวเลนต์คือเขาใช้ร่วมกันเพราะนั้นมันจะไม่ได้เด้งประจุที่ชัดเจนนะคะ ดังนั้นเขาก็ไม่ได้มีประจุไฟฟ้าในตัวอยู่แล้ว ถ้าเราพูดง่ายๆนะทีนี้เขาก็บอกว่า they can flow through them นะ ซึ่ง that can flow to uh, through them ก็คือแปลว่าก็ไม่ได้มีประจุที่จะแบบไหลผ่านตัวได้อยู่แล้ว เอ่อเอทานอลนะคะ ก็คือเอทิลแอลกอฮอล์ก็คือแอลกอฮอล์นั่นแหละ เออ แอลกอฮอล์นะคะ is made of molecules นะ ก็คือ ก็คือเป็นทำมาจากโมเลกุล ก็เป็นโมเลกุลก็คือ ซี สอง เอช ห้า โอ เอช นะคะ ก็คือ ซี สอง เอช ห้า โอ เอช เนาะ หรือว่าเราอาจจะคุ้นกับอะไร ซี เอช สาม นะคะ ซี เอช สอง โอ เอช เนาะ ตัวนี้นะคะ อ่า ต่อมา so um is um petrol นะ petrol ก็คือน้ำมันนะ น้ำมันก็ปิโตรเลียมนั่นแหละ petrol ก็คือพวกน้ำมันนะคะ แล้วก็พาราฟินนะ พาราฟินก็จะเป็นสารสกัดได้จาก petrol อย่างหนึ่งเหมือนกันนะ อ่า ก็คือพวกพาราฟินนะคะซัลเฟอร์ก็เป็นธาตุเนาะ sugar ก็คือน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็พลาสติกเนาะ uh, this never conduct whether solid or molten นะคะ ก็คือนำไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นของแข็งหรือว่าของเหลว ซึ่งก็คือย้ำอีกทีหนึ่งว่าการจะนำได้หรือนำไม่ได้เนี่ย เข้าใจไหมว่ามันอยู่กับว่ามันอยู่ขึ้นกับว่าเขามีประจุไหม แล้วประจุมันเคลื่อนที่ได้ไหม ถ้ามันครบสองอย่าง มันก็จะสามารถที่จะนำไฟฟ้าได้นำความร้อนได้เอ่อขอโทษค่ะนำไฟฟ้าได้ แต่ว่า ถ้าเกิดมันไม่ครบอ่ะ มันไม่ได้ ซึ่งถ้าในกรณีที่มันมีประจุ แต่ประจุมันไหลไม่ได้ ก็คือรอคอยที่จะไหลได้ ซึ่งถ้าเมื่อใดก็ตามที่มีประจุแต่ฉันยังไหลไม่ได้ แต่คือถ้าถึงจุดที่ฉันไหลได้ อย่างเช่นเปลี่ยนสถานะ ฉันก็พร้อมจะนำนึกออกไหม แต่ว่าในกรณีของ molecular substance มันคือ ไม่มีประจุตั้งแต่แรก <laughs> โอเคไหม ก็คือไม่มีประจุตั้งแต่แรก ไม่มีอิเล็กตรอนตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย ก็แบบว่าอิเล็กตรอนอิสระไม่มีตั้งแต่แรก ก็คือไม่สามารถรอคอยอะไรได้ทั้งนั้น ก็คือนำไม่ได้นะคะ ข้อที่ สาม ก็คือ ionic substance do not conduct when solid but they do conduct when melted or dissolved in water แปลว่าสารไอออนิกใช่ไหมสารประกอบไอออนิกเนี่ยไม่นำนะคะ do not conduct when solid ไม่นำเมื่อเป็นของแข็ง but they do conduct when melt ถ้าเป็นหลอมเหลวก็คือนำได้แต่ไอออนิกเนี่ยสูงนะคะ หลอมเหลวเนี่ยแปดเก้าร้อยองศานะ ไม่ใช่ว่าแบบหลอมคือแบบร้อยสองร้อยนี่ไม่ใช่นะคะ <laughs> dissolve in water ก็คือละลายในน้ำใช่ไหม dissolve in water ก็คือเป็นสารละลาย เพราะนั้นพูดง่ายคือไอออนิกนำได้ในรูปของ หนึ่ง สารละลายและ สอง ก็คือหลอมเหลวนะ and they decompose at the same time แล้วก็เขาก็จะคือสลายตัวในเวลาเดียวกันถ้าคำว่าสลายตัว decompose คือแยกออกนะคะ decompose แปลว่าสลาย แต่ว่าในที่นี้ก็คือเหมือนแยกออกจากกันอะประจุเขาก็จะไม่ได้อยู่ติดกันเหมือนแบบ สมมติว่าตอนแรกอะไรอย่างเงี้ย เป็นเป็นไอออนิกก็จะเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอเราหลอมเหลวหรือว่าเป็นสารละลายเขาก็คือจะแยกจากกันแค่นั้นเอง แต่แต่ถ้าถามว่าแบบมันไม่ได้สลายตัวคือแบบหายไปจากโลกนี้อะไรเงี้ยไม่ใช่นะก็คือว่าแค่แบบอยู่ห่างกันมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะ decompose ก็คือแบบนี้เนาะอ่า an ionic substance contain no free electron นะก็คือไอออนิกเนี่ยก็จะมีอ่าก็จะนะคะไม่มีอิเล็กตรอนนะ but ไม่มี free electron ไม่ไม่มีอิเล็กตรอนอิสระ but does contain ions แต่ว่ามันจะมีไอออนอยู่ ไอออนแปลว่าอะตอมที่มันมีประจุใช่ไหมโอเคไหมอะตอมก็คืออะตอม แต่ถ้าอะตอมแบบเด้งประจุขึ้นมาเนี่ยก็คือมีไอออนนะคะ แล้วก็ which have a charge ก็เพราะฉะนั้นถ้ามีไอออนก็มีประจุนะคะก็คือไอไอออนแปลว่าอะตอมที่มีประจุ so if it is ion so it's charged there is charge ก็คือมันก็ต้องมีอยู่แล้ว The, uh, the ions become free to move when the substance is melt or dissolved อันนี้ไม่ต้องใช้อิเล็กตรอนนะคะ ไอออนไปเองเลยนะคะ <laughs> ถ้าหลอมเหลวปุ๊บ ไอออนไปเองเลยนะ แล้วก็ละลายด้วยใช่ไหม and it is they that conduct electricity เราก็จะสามารถนะคะที่จะนำไฟฟ้าได้นะ Lead bromide is ionic ตะกั่วโบรไมด์นะ lead คือตะกั่วก็เป็นไอออนิกนะคะ It does not conduct มันจะไม่นำ when solid เมื่อเป็นของแข็ง เพราะว่ามันเคลื่อนที่ไม่ได้นึกออกไหมมันมีประจุแต่ประจุมันเคลื่อนที่ไม่ได้ so it cannot conduct but conduct when it melt แต่ว่านำได้เมื่อหลอมเหลวนะคะ The brown vapor that form is bromide ซึ่งไอไอสีน้ำตาลนั้นน่ะมันคือ sorry ค่ะ bromine ไม่ใช่ bromide bromine คือรูปของโบรมีนคือโบรมีน ถ้าเป็นธาตุเรียกโบรมโบรมีน ถ้าเป็นสารประกอบเรียกโบรไมด์ถ้าเป็นไอออนเรียกโบรไมด์เข้าใจไหมหมู่ เจ็ด เอ อะค่ะ เคยสังเกตไหมบางทีแบบ เอ๊ะทำไมบางทีก็เรียกโบรมีนบางทีก็เรียกฟูทำไมก็เรียกโบรไมด์บางทีก็เรียกฟลูออรีนทำไมบางทีก็เรียกฟลูออไรด์งงไหมเอออะไรเงี้ยจะจะอีนหรือจะไอกันแน่ใช่ไหมถ้าเป็นธาตุเรียก E นะคะ ถ้าเป็นสารประกอบหรือเป็นไอออนเรียก I โอเคไหมถ้าเป็นธาตุเรียกฟลูออรีน ถ้าเป็นสารประกอบเรียกฟลูออไรด์ถ้าเป็นธาตุเรียกคลอรีน ถ้าเป็นสารประกอบเรียกคลอไรด์โอเคไหม Electricity has caused the lead bromide to decompose ก็คือไฟฟ้าเนี่ยจะทำให้นะคะเลดโบรไมด์เนี่ยเกิดการสลายตัวเนาะซึ่งอย่างที่ครูบอกนะสลายตัวเนี่ยมันก็คือเหมือนเขาก็จะแยกออกจากกันนะคะ หรืออย่างเช่นเหมือนน้ำอย่างเงี้ยสลายตัวก็คือ การสลายตัวของน้ำก็คือจะได้ไฮโดรเจนนะบวกกับออกซิเจนแก๊สอะไรประมาณนี้ก็คือ decompose นะก็จะเป็นเหมือนแบบปฏิกิริยาที่เกิดทำให้สารเกิดการสลายตัวนะคะหรือว่าแยกออกจากกันเนาะอ่า Decomposition brought about the electricity is called electrolysis ก็คือการสลายตัวที่เกิดจากไฟฟ้าเราจะเรียกว่าการทำ electrolysis นะคะ ก็คือเหมือนการแยกสารเนี่ยด้วยไฟฟ้า เราก็จะเรียกว่า electrolysis เนาะ A liquid that contain ions and therefore conduct electricity is called an electrolyte ของเหลวที่นะคะมีไอออนอยู่แล้วก็สามารถนำไฟฟ้าได้ เราก็จะเรียกเขาว่าเขาเป็นอิเล็กโทรไลต์ So molten lead bromide is an electrolyte. Ethanol is non-electrolyte. เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเลดโบรไมด์ที่เป็นของเหลวเนี่ยก็จะเป็นอิเล็กโทรไลต์เนาะแล้วก็เอทานอลก็จะไม่ใช่อิเล็กโทรไลต์นะคะก็คือ non electrolyte ก็ไม่แปลนะ หมายถึงว่าถ้าในภาษาไทยก็เรียก non electrolyte นะคะ ก็คือสารที่สารละลายที่ไม่สามารถที่จะนำไฟฟ้าได้ ก็จะเรียกว่า non electrolyte เนาะ อ่าโอเคไหม อันนี้นะคะก็มาให้ดูชีตเนาะ igcse นะคะ อืมแล้วก็เหมือนกับเวลาที่เราเราดูถ้าสมมติว่าเราเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่ก็คือจะเป็นศัพท์เทคนิคใช่ไหมคะค่ะใช่ไหมคะ <laughs> ทางทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมซึ่งแบบบางทีอย่างเงี้ยบางอย่างเราอาจจะเราอาจจะรู้สึกว่ามันคือการการที่เราเราเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยบางทีมันไม่ใช่แค่แปลอย่างเดียวไงเข้าใจไหมมันไม่ใช่ว่าแบบแปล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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางทีแบบศัพท์เทคนิคอย่างเงี้ยบางทีมันก็ต้องต้องดูหลาย ๆ อย่างด้วย